สวัสดีครับ วันนี้มาดูคอกแพะครับ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันครับ ยุ่งทำงานอยู่ 2 วันก็ ทำของตัวเองครับ อยู่กับการทำโครงของแผงโซลาร์เซลล์ ยกแผงขึ้นครับ ทำคนเดียวครับ 2 วันแล้ว เสร็จเมื่อวานครับ เสร็จแล้วครับ ทุ่มเทกับมันไป2 วัน เอาแผงขึ้นเรียบร้อยครับ วันนี้จะได้ลองปล่อยแพะลงไปเล่นครับ ตอนเที่ยงๆอากาศ ให้ดินแห้งก่อนแล้วค่อยปล่อยลง สวนผักหวานก็รกแล้วครับ ไม่ได้ดูนานแล้ว วันนี้ก็ได้ไปทำงานอีกครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลมันเท่าไหร่ เริ่มเสร็จจากฤดูการทำนา ถ้าเสร็จจากนาก็งานก็คงจะได้เยอะครับ คงจะมีงานเยอะบ้าง ช่วงลงนานี่งานน้อยครับ ฤดูทำนานี่ ส่วนมากเขาก็เก็บตังค์ใส่ ลงทุนกับการทำนาหมด ไม่ค่อยมีเวลาครับ อย่างผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำ ก็ไปบ้างไม่ไปบ้างครับ ถ้างานไหนไกลๆก็ไม่ได้ไป ถ้าใกล้บ้านก็ทำครับ ทำคอกแพะเสร็จแล้วก็เหลือ ทำคอกควายครับ ทีนี้มันเป็นโคลนเยอะครับ จะล้อมรั้วชิดเข้าไปอีก จะทำรางให้อาหารมันด้วย ว่าเห็นแต่โคลนครับ มันมีแต่โคลน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่สนามหญ้า ให้เด็กๆลงมาเล่นแล้วครับ มาดูสวนผักหวานครับ สวนผักหวานก็รก ได้มาตัดหญ้าให้หลายอาทิตย์แล้วครับ มีแต่หญ้า อย่างต้นนี้ก็หญ้าคุมแล้วครับ หญ้าคุมแล้ว เดี๋ยวว่างๆก็มาตัดหญ้าให้มัน ไม่ได้เข้ามาสวนหลายวันแล้ว จิ้งหรีดก็ มาขุดไปก็ไม่หมดครับ เหลือ เมื่อคืนก็ร้องร้องก็มาขุด ต้องนำออกครับ ถ้าไม่เอาออกก็ หมาก็มันจะมา คุ้ยมาเขี่ย ทำให้ต้นผักหวานเรารากขาด นะครับนี่ ตรงเด็กๆมันมาคุ้ยเขี่ย ครับ <coughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมา อัพคลิปดู หลังจากไม่ได้ทำมาหลายวันแล้ว วันนี้ก็จะไปทำงานครับ ขอเต็มตัวไปทำงานกันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ